ไปที่พังงาช่วงนี้พังงาตั้งแต่ได้ประชาสัมพันธ์จังหวัดขนไม้นี่ข้าวเยอะนะครับ <laughs> แต่ว่าครับที่ห้องประชุมโรงแรมภูง,งาอําเภอเมืองพังงาครับนายเอกลัดลีเส้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวเปิดกิจกรรมเติมไฟเติมฟันครอบครัวทูบีนัมเบอร์วันก้าวไปด้วยกันก้าวไปได้ไกลเพื่อให้การดําเนินงานทูบีนัมเบอร์วันเป็นไปอย่างเข้มแข็งมีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ยั่งยืนนะครับ โดยธิจวัดพัพง,งาครับได้ดำเนินง,งานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุนกระมอมยิ่งอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันนาวดีทูบีนัมเบอรวันมาย่างต่อเนื้องโดยนํามาชชยเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายถูกภักส่วน ท้งภากรัฐภาเอกชนและประชาชนทุกคนจากการดําเนินงานย่างเข้มแข็งทําให้จังหวัดพังงาเกิดการขับเคลื่อนโครงการทูบีนัมเบอร์วันทั้ง8ประเภทมีพ้นงานเชิงประจักษ์สามารมาปรับเปลี่ยนให้แก่เด็กเยาวยชนมีพฤติกรรมเชิงบวกมีจิตอาสากล้าแสดงออกในสิ่งทีตนเองชอบและสามารถเป็นผู้นาที่ดีให้แก่เพื่อนสมาชิกได้โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสามารถพัฒนาศักยภาพสู้การแข่งขันระดับภาและระดับประเทศได้นะครับสำหรับเครือข่ายทูบีนมัมเบอร์วันทุก ประเภทค่ะมีการรวมกิจกรรมในครั้งนี้มากว่ารอยคุนเลยทีเดียวค่ะและก็ได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์สันติสุขสันติสั้นศาสนกุลนะคะ,อะขออภัยค่ะสันติสั้นศาสนส,ส,สุขผู้เชี่ยวชาญสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาคาันผืนท่านซึ่งเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดพ้นการดำเนินงานทูบีน u m เ e r ่อวันทั้งในระดับภาคและกร,ระดับประเทศได้เป็นวิทยากรในครั้งนี้ด้วยค่ะกิจกรรมดีๆส่งเสริมกันต่อไปนะ